ทำให้นุชหลงรักง่ายจะตาย ทำหน้านิ่งๆอ่อนๆหน่อย
มาซารุ
กระดิกหางหน่อยยั่วๆสักพักนุชก็ทนไม่ไหวดึงเรามาหอมดูดิ
นี่คือตอบแล้วใช่ไหมมาซารุ
รักเราจะตายหลงเราจะตายโอ้ยรักอะรักรักอะเราก็ต้องทำเป็นรักกลับนะกระดิกหางใส่หน่อย
มาซารุ มาซารุ นี่คืออาการตอบของแมว
ดูสิดูสิแค่นี้เขาก็หลงละ
ใช่ไหม
หน้าไม่หัน กระดิกแค่หางมาซาโล โล มาซาโล ไม่หันด้วยแมวหยิ่ง โล หางแค่เนี้ย โอ้ยดูหาง โอ้โห นี่จะปัดหัวแล้วนะลูก อีกทีตบหน้าเลยไหมล่ะเนี่ย หางฟาดหน้าแล้วนะ มาซาโล แมวไม่เกรงใจใคร อารมณ์กำลังฟินฟิน